องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งภายในจังหวัดพิจิตร เพื่อดำเนินการงานด้านสุขภาพของประชาชน จึงได้จัดการอบรมการดูแลรักษาเครื่องพ่นสารเคมีให้กับบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าจังหวัดพิจิตร CK Convention Hall ซึ่งได้เชิญวิทยากรมาจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์และทีมงาน ซึ่งมีความรู้ความชำนาญด้านแมลงและการป้องกันกำจัดยุงลาย รวมถึงฝ่ายซ่อมบำรุงเครื่องฉีดพ่นมาให้ความรู้กับผู้ที่เข้าอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้เข้าใจถึงวงจรการเกิดไข้เลือดออก ที่ปัจจุบันนี้อิทธิพลของภาวะโรคร้อนก็มีผลต่อการเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ของลูกน้ำยุงลายที่โตเร็วขึ้น เดิมใช้เวลาจากลูกน้ำเป็นระยะแรก จนเป็นตัวเต็มวัยประมาณ 10-12 วัน แต่ทุกวันนี้ลูกน้ำกลายเป็นยุงใช้ระยะเวลาสั้นลงเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น อีกทั้งยุงก็ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น การกระจายตัวของยุงกว้างขึ้นในที่ที่อุณหภูมิเปลี่ยน จากอากาศเย็นเป็นอุ่นขึ้น ยุงจะปรับตัวเข้าไปอยู่อาศัยได้ เพิ่มระดับความสูงของการกระจายตัวขึ้นไปบนพื้นที่ภูเขาสูงเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย อีกทั้งเชื้อไข้เลือดออกเจริญเร็วขึ้นด้วย เช่น ที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียส เชื้อจะใช้เวลาการเจริญในตัวยุงจนครบวงจรชีวิตในยุง และพร้อมถ่ายทอดเชื้อได้อีก 12 วัน แต่ถ้าหากอุณหภูมิภายนอกร้อนหรือเพิ่มขึ้นเป็น 35 องศาเซลเซียส เชื้อจะใช้เวลาเพียง 7 วันเท่านั้น ดังนั้นผู้เข้ารับการอบรมจึงต้องควรทราบถึงสภาวะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้นการใช้สารเคมีการพ่นสารเคมีแบบที่มีฤทธิ์ต่างๆ ต้องรู้และเข้าใจส่วนผสมสารเคมีที่ผสมน้ำให้อยู่ในรูปแบบของเหลว และเหมาะสมกับการใช้ฉีดพ่น ซึ่งยุงจะได้รับโดยการสัมผัสที่ขา โดยซึมผ่านเข้าทางเนื้อเยื่อบางๆ บริเวณข้อต่อของขาและส่วนอื่นๆของร่างกายยุง ซึ่งทุกอย่างล้วนส่งผลต่อวิธีการกำจัดยุงลายทั้งสิ้น นอกจากนี้การ safe หรือการป้องกันเจ้าหน้าที่ผู้ทำหน้าที่ฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงกำจัดแมลง ก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องป้องกันการสัมผัสผิวหนัง ลำตัว และระบบทางเดินหายใจของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยเช่นกัน ในการอบรมครั้งนี้ วิทยากรถ่ายทอดประสบการณ์ปัญหาจากการใช้สารเคมีต่ำกว่าขนาดที่กำหนด หรือมากกว่าขนาดที่กำหนด ก็ล้วนมีผลต่อการปฏิบัติการพิฆาตลูกน้ำยุงลายด้วยกันทั้งสิ้น อุปกรณ์ที่ใช้ปัจจุบันนี้นิยมใช้เครื่องพ่นหมอกควัน เป็นการพ่นสารเคมีที่ใช้ความร้อนทำให้สารเคมีฟุ้งกระจายในรูปหมอกควัน การส่ายปลายท่อพ่นก็ต้องทำมุม 180 องศา เดินถอยหลังขณะฉีดพ่นภายในห้อง หรือออกประตูเมื่อฉีดพ่นแล้ว ก็ต้องปิดอบห้องที่ฉีดพ่นประมาณ 10-15 นาทีจึงจะได้ผลดี ส่วนกรณีฉีดพ่นรอบบ้าน ก็ต้องยืนเหนือลมและเทคนิคต่างๆอีกมากมาย นอกจากนี้คณะวิทยากรยังได้ช่วยทำการตรวจเช็คและซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องฉีดพ่นหมอกควัน ที่ใช้กำจัดยุงลายขององค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลต่างๆ ที่มีไว้ครอบครองและใช้งานมานานนับปี ให้ได้มีการตรวจเช็คสภาพ เปลี่ยนอุปกรณ์ ซ่อมแซมแก้ไขให้มีสภาพพร้อมใช้ ทั้งคนและอุปกรณ์ รวมถึงความรู้ตามหลักวิชาการ ทั้งนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือป้องกันกำจัดลูกน้ำและยุงลาย ที่จะมาพร้อมกับฤดูฝนอีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกด้วย
ครับสวัสดีครับท่านนายกครับท่านดร.ปุ่นครับจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่3นครสวรรค์นะครับวันนี้ครับ ทางทีมงานนะครับจะขอแนะนำในเรื่องของเครื่องพ่นนะครับความรู้ของคนเข้าอบรมจะมีเรื่องของเครื่องพ่น ใช้ยังไงเทคนิคใช้ยังไง2ความรู้เรื่องของการผสมสารเคมีที่ถูกต้องผสมมากผสมน้อยไปก็ไม่เป็นผลดีครับอันที่3คือคนพ่นก็จะมีความรู้เรื่องของเทคนิคการพ่น ซึ่งแต่ละเครื่องพ่นนะครับมีเทคนิคในเรื่องของการพ่นแตกต่างกันไปนะครับซึ่งการอบรมวันนี้จะนับจะเป็นประโยชน์นะครับต่อพนักงานพ่นซึ่งจะท้ายสุดครับประชาชนในจังหวัดพิจิตรก็จะได้รับประโยชน์เรื่องของการควบคุมโรคจากทางโครงการที่ท่านนายกเสนอมาในวันนี้ครับผมเครื่องพ่นทุกชนิดนะครับ จะได้มีมาตรฐานจะต้องดูในเรื่องของ1นะครับเรื่องของขนาดเม็ดน้ำยานะครับซึ่งจะต้องมีเม็ดน้ำยาที่ได้มาตรฐานคือ เม็ดน้ำยาจะต้องไม่ใหญ่ไปหรือไม่เล็กเกินไปนะครับคือจะต้องมีเม็ดน้ำยาที่ตามที่กรมควบคุมโรคกำหนดคือ ไมครอนหรือเม็ดน้ำยาจะต้องไม่เกิน50ไมครอนแต่ที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือตาม ออนไลน์นะครับผมก็คิดว่ายังไม่เห็นด้วยที่ว่าจะนำมาใช้ครับเพราะยังไม่ได้มีการทดสอบและได้มีการประเมินมาตรฐานครับ ใช้เครื่องพ่นที่เรามีอยู่ในระบบเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องพ่นที่มีมาตรฐานและเพราะเราได้มีการ calibrate ด้วยการตรวจสอบเครื่องทุกปีอยู่แล้วครับ
จากประสบการณ์ของท่านเนี่ยเวลาฝนมาเนี่ยอะไรมันมากับฝนบ้างเนี่ยที่เป็นโรคระบาดเนี่ย
โรคระบาดนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับก็จะเป็นโรค ที่เกิดตามฤดูกาลก็อาจจะเป็นโรคไข้หวัด นะครับไข้หวัดโรคตาแดงมือเท้าปากสำหรับกลุ่มเด็กนะครับรวมถึงโรคที่ติดต่อจากยุงก็คือโรค ไข้เลือดออกซึ่งจะเป็นโรคประจำถิ่นของพื้นที่ในเขต3อยู่แล้วครับ
ครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเนาะก็เราให้ความสำคัญของ เรื่องนี้นะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะรถพ่นเลยที่ต่างท่านได้บอกว่า ดีที่สุดครับใช่ไหมครับก็เราก็ พร้อมที่จะไปสนับสนุน ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับที่ร้องขอมา